เฮ้ยสาวๆขึ้นรถลงรถนะครับสวยๆนั่นเลย นาน
ครับผม ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มางานวันนี้ ผมดีใจผมอู้มาเป็น ขอขอบคุณครับ ผมฮักเจ้าสาวคนนี้ครับ ผมขี่รถมาไกลขนาดนี้ บ้านที่เชียงใหม่นะ อ๋อแถวดอยสะเก็ดนะครับ ครับผม
เจ้าก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็บ่ฮู้จะอู้อะหยังเหมือนกันจ้างเหมือนกัน <laughs> ฮู้จะอู้อะไร ก็ดีใจเจ้าที่ทุกคนญาติพี่น้องไปเบิ่มมา ไอ้ร่วมงานขอบคุณค่ะ
เจมอนเจมอน เจมอนกับสาวเบียร์ครับทุกคน อิดอิดอิด ลืมถ่ายวิดีโอ สวยๆหน่อยนะสวยๆหน่อยลืมถ่ายวิดีโอสวยๆหน่อย อะไรเข้าฝันได้บอกก่อน
ฮะ
อะไรเข้าฝัน
ยังไงนะ
อะไรเข้าฝัน
ทำไมอ่ะ
เปล่าดูสวยมากเลย เป้าแมวคิดถึง
เตรียมเป็นเพื่อนเจ้าเอ้ยเตรียมเป็นเจ้าสาวไหมแน่
ให้ใคร
ให้
<laughs> พอจะต้องแมวอกหักไป ไปไป
ไปแล้วไปไหน
เออครับ ลูกสาวหิวข้าว ชิงหนีลูกสาวไปงานแต่ง
ไปไหนมา
พาสาวๆเขาขึ้นรถไปเที่ยว เอ้ยไม่ใช่ไปร่วมงานแต่งนางเอกนาต้าไง แต่ว่าครั้งนี้หนูตื่นไม่ทันไงเขาไปตั้งแต่6 โมงเช้าไปแต่งตัวนาต้าก็รับส่งจน ไปรับเขาแล้วก็ไปส่งกลับ แล้วก็ไปร่วมงานแต่งนิดหน่อยพอดีนาต้าก็ถ้าไม่ได้ล้างหน้าอะไรก็ไปร่วมงานกับเขาเพราะว่านาต้าไม่รู้พอดีเขาเพิ่งบอกมา แต่นาต้าก็ไปร่วมแสดงความยินดีแหละ
สวยไหม
อ่ะก็แน่นอนคือชื่อว่านางเอกก็ต้องสวยแหละ เออ นั่นแหละ
เจ้าสาวแล้วเจ้าสาว
เจ้าสาวสวยเจ้าบ่าวหล่อมาก แล้วก็เพื่อนนางเอกนาต้าหรือว่าน้องๆนาต้าก็สวยมาก น้องฟิงค์นาต้าจะพาไปกินของอร่อยร้านปิด
โอ้ my god
เออทำไงวะเนี่ย ไปกินอย่างอื่นนะนก ร้านปิดอ่ะ
จัดไป
จัดไปทุกคนร้านปิด
ไหนร้านอยู่ไหน
นี่ไงพันผ้าเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยลูก
ว้า
เนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ร้านนี้นะคะ
ปิดอะไรอ่ะปิดร้านวันที่26พอดี 26ไปลูกแล้วไปกินอย่างอื่นนะ ต้างงเลยว่ะเออต้าโทรศัพท์กินอะไรดีวะเนี่ย ข้าวซอก น้องฟิงลูก อันนี้ร้านประจำนาต้ากินได้ไหม กะเพราหมูกรอบไข่ดาวนาต้าจะกินเมนูนี้เป็นประจำเลยหนูกินได้ไหม
กิน
หนูกินอะไร
กินได้เคยกินมาทุกวันละ
หนูจะกินอะไรลูก
น่าจะกินราดหน้า
ราดหน้าจัดไป วัยรุ่นสร้างตัว
อืม
ลงได้เลยลูกนาต้าลงไม่ได้เพราะมันมีรถมา ไปสั่งเลยลูก
อืม
เอาพาหลานสาวไปกินข้าวก่อนอันนี้ร้านประจำครับ ร้านไทยใหญ่ครับตรงเยื้องๆกับปั๊มน้ำมันปตทนะครับร้านนี้ ดุเด็ดเผ็ดมันนะครับอาหารถูกปากรสชาติถูกใจสไตล์อันให้อันทัวร์ครับไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกันครับพาหลานสาวไปช้อปปิ้งนิดนึง หลานสาวกินราดหน้าครับ ไม่รู้สร้างตัวชอบกินราดหน้าทำไมถึงชอบกินราดหน้าลูก
อืม
มันอร่อยหรือว่าไง
อืมก็เปลี่ยนเมนูบ้างไง
เออไม่เหมือนนาต้าเลยกะเพราหมูกรอบไข่ดาวกินทุกวันเลย
แล้วร้านที่จะไปกินก็ปิดโอ้อะไรครับเนี่ย
แต่ร้านนี้ก็มากินบ่อยอยู่แหละแต่ว่าคราวนี้เราจะไปกินร้านอื่นบ้างไง แต่ว่าคราวนี้พลาดแต่เดี๋ยวเป็นอาหารไทยใหญ่ที่สุดแซ่บ นี่เขามีแฟนคลับแล้วนะยิ้มสวยแต่งตัวสวยวัยรุ่นสร้างตัว
อืม ร้อน
ร้อน แบบค่อยๆกินลูก นะครับเรากินข้าวกับน้องฟิงก่อน เดี๋ยวพาน้องฟิงไปดูรองเท้าไทยใหญ่ในตลาดเดี๋ยวจะออกพาออกงาน นะครับเราจะมีน้องๆที่เป็นสาวไทยใหญ่พาไปด้วยนะครับตอนวันงานปอยวันนี้ผมได้รับการ์ดนะครับให้ ไปงานปอยนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับพาสาวมาดูรองเท้าครับรองเท้าไทยใหญ่ ซึ่งบอกเลยครับว่าน้องฟิงจะแต่งตัวเป็นสาวไทยใหญ่แบบเต็ม steam พร้อมกันแต่งหน้าด้วย ลูกหนูต้องสะพายย่ามด้วยย่ามไทยใหญ่หนูเลี้ยวขวา ถ้าหนูไปอะหนูจะพายย่าม
งบครบต้องจัดเต็มใช่ไหม
มีงบประมาณอยู่ 2-3 หมื่นอะให้หนูช้อปปิ้งเลยเนี่ยหนูย่ามสวยมากเลย
เนี่ยเหรอ
นะย่ามไทยใหญ่แบบเนี้ยปุยปุยเงี้ยรูปหัวใจเงี้ย นี่คือต้องสะพายย่ามนะมันถึงจะเป็นไทยใหญ่นะลูกอันนี้คือจะเป็นแบบผู้ชาย นี่คือผู้ชายแต่ว่าผู้หญิงก็ห้อยได้แต่ถ้าสวยก็ต้องแบบนี้ลูกมันแต่ว่าก็จะแพงหน่อยอันนี้คือธงไต
ใหญ่อยู่นะ
ก็ลองได้ เนี่ยหนูชุดหนูสีขาวเนี่ยโอ้นี่มีรูปหัวใจด้วยเนี่ยธงไทยใหญ่ เนี่ยไทยใหญ่ สวยไหม ได้ของฟรีทั้งงานเลยโอ้มาเป็นเอ็นตานี่มันดีงี้เองตังก็ได้จ้างก็ต้องจ้าง เอาไหม รองเท้านี่เงียบ รองเท้าเขาเรียกว่าอะไรวะ
เนี่ยเหรอ
แก๊ปแคปใช่ไหม รองเท้าไทยใหญ่เรียกว่าอะไรแคป แคปตีน รู้จักแคปตีนไหมลูก
เฮ้ย
มีสีขาวไหม เอาแบบไทยใหญ่เนาะ
ที่มันเป็นสีขาวอ่ะ
มันจะเป็นแบบนี้เป็นคนไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ลูก
สวย
ถ้าเป็นสีขาวจะงามกว่าจะฮังลีอ่ะ
อันนี้เหรอ
ไม่ต้องเป็นถ้าเป็นไทยใหญ่เป็นแบบนี้
อืม
ถ้าเป็นไทยใหญ่จะเป็นแบบนี้ลูก จะเข้ากับสีตัดกับสีขาวต้องเป็นสีน้ำเงินไหม
น่าจะ
นะสีน้ำเงินก็งามฮังลีอ่ะคู่ก็คือค่ะ
85 บาท
85 บาท
อ๋ออันนี้65 บาท
นี่65
ทาง80
80 บาทอันนี้แบบแคปไทยใหญ่ปะ อันนี้นี่แคปทั่วๆไปเนอะถ้าแคปไทยใหญ่ต้องแบบนี้เนาะแคปตีน หนูสีดำมันก็สวยแต่มีลายดอกไม้ด้วยปะสีแดงก็มีไปนู้นก็ได้ลูกปะ
มันมีส้นเตี้ย
อันนี้คู่เท่าไหร่อะ นี่ลองดูนะครับสวยๆนั่นเลยชุดไทยใหญ่ก็มีลูกแต่ว่าหนูมีแล้ว อันนี้จะมีลายดอกไม้นะถ้าเกิดเป็นไทยใหญ่จริงๆเป็นแบบนี้ สีเหลือง ไปตรงนู้นไปดูสีเหลือง มีเพชรก็มีลูก มีเพชรมีคิตตี้ก็มี อันนี้คุกก็คือค่ะ เนี่ยเป็นเพชรไปเลยเนี่ย ใช่
450 450
เท่าไหร่นะ
450
450 45 บาทได้ไหม
โอ้โห ต่อซะ
พูดเล่นแหมหนูชอบนาต้าก็ซื้อได้แหละนาต้ามีของหนูเยอะอยู่
เอาธรรมดาก็ได้
ทำถามราคาดี160ป่ะ
อันประมาณนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้160ครับ
160
เท่าไหร่นะ
160
นี่สวยนะเนี่ยมันเป็นลาย <laughs> ดอกไม้เยอะจังเลย
จะล้มไหม
ไม่หนูไม่ล้มสีน้ำเงินหรือสีเหลืองเอาสีเนี้ยลองดูดิ ก็ได้อยู่นะ หนูลองดิ แคปตีน
มันมีไซส์ไหมอะ
ทำไมไม่เขาไม่ดูเขาถ้าเรามานี่เขาต้องให้เรามาตั้งแต่แบบว่าเห็นหน้าเราต้องคู่ที่แพงที่สุดแล้วลูกเขาดูให้คู่ที่ถูกที่สุดเลยแสดงว่านาต้านี่ราศีไม่จับ
ใส่ 39
ก็
<laughs> เออ
เบอร์ 9เหรอคะ
ครับ
อ๋อ
มันไม่มีสีเหลืองอ่ะ
มีสีเดียวเหรอคะ
ครับมีสีเดียว
มันมีสีอื่นไหมอ่ะ
ว้า
ลูกลองเลือกลองใส่ลองก่อนลองแคปตีก่อน สีเหลืองสวยนะเนี่ยหนูลองก็ได้ลองดูลองถ่ายนาต้าดูก่อน
สีเหลืองเหรอ
ไม่ก็สีแดงใส่ได้ป่ะถ้าไม่ได้ก็เอาสีที่มันใส่ได้อ่ะ หันหน้ามาให้นาต้าดูชุดสีขาวต้องใส่รองเท้าสีอะไรวะ ได้ป่ะจะไปยัดนะลูก
ไม่ได้
เอาคู่ที่เอาสีแดงเขาก็ได้ เอาทีละอย่างนะ
เบอร์ เบอร์ 9มันมีสีอะไรบ้าง
เอาเบอร์เก้ามาลองสีชมพูก็สวยลูก สีน้ำเงินก็สวยนะสีน้ำเงินนะที่น้องที่เขาจับอ่ะ
ไม่มีไซส์
เอาลองเบอร์เก้าดิลูกเอาสีแดงคนเดียวละอ่ะลอง
มันมีแต่สีแดง
โอ้ถ้าอ่ะลองดู
แดงเลย
ตีนใหญ่ตีเล็กก็เบอร์เก้าเนี่ย
โอ้
เล็กหรือใหญ่
เกือบไม่ได้อยู่เลย
ใหญ่กว่ามีเบอร์10บ่ เบอร์10มีไหมครับ
นี่ไง
เอาลูกลองสีน้ำมันก็สวยนะ อันนี้คู่เท่าไหร่นะครับเนี่ย
150
150ลดได้เท่าไหร่
150
150นึกว่าลดเหลือ 60รีบซื้อเลย
โห เมื่อกี้บอกรวยต่อราคา
อ้าวรวยปลอมรวยจริงคนละอย่างคนรวยจริงเขาจะต่อคนรวยปลอมเขาก็โชว์ไปงั้นแหละลูก <laughs> ได้ไหม
เอาคู่นี้ก็ได้
พอดีนะ
มันมีส้นแค่นี้เลย
มีสีอื่นไหมไอ้คู่ละ450ไหนดูดิเอาลูกมันแพงกันได้นะนาต้าไม่มีปัญหา
แบบมันมีแค่นิดเดียว
ลูกเอาแบบนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่
นี่ลูกดูนี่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 สูงมากเลย
ไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs> ดูจะสูงกว่านาต้า <laughs> ดูจะใส่ส้นตึกเลย เอาตกลงคู่ไหน เบอร์10สีม่วงไหม เอาแต่สีน้ำเงินก็ได้อยู่นะลูก
แต่
ไหนเดินมันดูเบอร์ยังไงนะต้าจะงงเลยเนี่ย
9 10นี่ไง
อ๋อเบอร์10เบอร์ 11ไหม
เบอร์ ไหน11
11นี่ไงสีม่วงกับสีแดงน่ะลองเลยอันนี้หยิบได้แล้วก็ต้องลองสิลูก เออเพื่อมันจะดีกว่าเบอร์10เพื่อจะแบบนาต้าเอาคู่นี้ดีกว่าลองดิมีโอกาสแล้วลองเลย อันนี้มันลองได้แล้วเนี่ย ได้ไหม
มันก็ได้นะ
ไม่อันไหนพอดีกว่ากันล่ะ อันไหนพอดีกว่ากัน อันนี้อันเบอร์10ดีกว่ามันดูรวมไปหน่อยลูกเอาเบอร์10แหละ เอาเบอร์10
มีสีดำด้วยนะ
ลองดิ ลองได้อยู่ สีดำเบอร์10เหรอ ลองดิลูก แล้วแต่หนูชอบ เพราะหนูจ่ายตังค์เองไม่ใช่นาต้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออก็ดูดีสวยนะลูก
สีดำดีกว่า
เออสวยสีดำสวย สีดำสวยใส่ชุดสีขาวจะตัดว่าตัดอยู่ แล้วย่ามก็ย่าม ลูกก็คือค่ะย่ามอ่ะ เนี่ยย่ามไตลูกก็คือค่ะ เอามาดูหน่อยดีกว่า
ข้างบน400 400ครับ
โอ้
400
ลูกเล็กอ่ะ
แล้วข้างล่างอะคะ
ลูกเล็กก็เป็น305
อันนี้น่ารัก
อันนี้ใช่มันไม่ใช่ไตใหญ่ลูกมันเป็นอย่างอื่นอ่ะ
เอาเหรอ
เอาลงมาให้ดูได้ป่ะอันนี้ลูกน้อยอ่ะ
นี่มาดู
อ๋อลูกมาดูนี่ลูกมีตรงนี้ นี่อ๋อนี่มาดูนี่นี่ หนูใส่ย่ามสีขาวนะไอ้หนูใส่ชุดสีขาว
ชุดมันก็ขาวนะ
นี่ ย่ามขาวจะเป็นแบบนี้ ถ้าชุดสีขาวอ่ะใส่ชุดสีอะไรเข้าถามหน่อยหนุ่ม
ถ้าสีขาวมันจะกลืนไปนะไม่สีอะไรบ้างอะคะ
ไทยใหญ่ สีดำสีเหลือง
มีสีดำสีขาวสีเหลือง
ไม่มีสีน้ำเงินสีอะไรนะ
แต่สีขาวน่ารักนะ
ลูกเท่าไหร่ไง
อันนี้350ครับ
นะว่ามันใหญ่ไปหน่อยนะเนี่ยลูก ดูเลือกดูก่อนจริงๆนะว่าข้างบนมันสวยนะแต่ในลายมันน้อยไปหน่อยลูก งามไต อ่านว่าสัง
มาสูง
ไม่สูง
ครับ
สวัสดี
แปลว่าอะไรคะอ๋อ
เอออะไรเนี่ยนาต้าสอบแล้วลองดูลูกล่างนู่นเออสีขาวสวยนู่นนู่นเอาขาวล้วนๆมา เออไม่มีลายนู่นมันจะไม่ตัดมันจะมาดูธรรมดาล้วนๆเนี่ยนะ
กลืนมันกลืนกับชุดแน่
เออเอาสีแดง ลูกสีแดงเนี่ยขาวแดงอะไรเนี่ย
ๆมันก็คือสีขาวนั่นแหละ
เอ้ยมันก็ดูมันดูดีกว่าลูกนี้นะลูกอันนี้เท่าไหร่ก็คือค่ะ
380
380มันไม่ค่อยเย็บขอบลูกบนผ้าดิบนะเนี่ย
หนูว่าอันนี้น่ารัก
เออ ลองสะพายนาต้าดูดิ น่าน
น่ะ
ไม่สูงค่ะ
ไม่ซุ่งค่ะใช่ไหม <laughs> พูดว่าอะไรนะคะ
ไม่สูงค่ะ
ไม่ซุ่งค่ะ
อันนี้ลองนี่ลูกลองก่อนมันมีหลายอันเดี๋ยวเพื่อนหนูจะเปลี่ยนใจให้ลองก่อน ลองก่อนเนาะ
โอ้เรื่องของเขาใหญ่เลย
เอ้ยของซื้อของขาย แต่เขามันไอ้นี่อยู่ดูก่อนดูลายมันลายไม่เหมือนกัน
จะเป็นวิ่งอ่ะ
ดูได้ลูกอันนี้ก็สวยนะลูกแต่ว่ามันสีอะไรนะต้าไม่ดูอะ โอ้นี่ลูก เหมือนกันไหมเหมือนกัน
มันมีเสือด้วย
อันนี้ผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงก็ได้มั้ง
ก็แล้วแต่หนูเลย อันนี้ลูกก็คือค่ะ
อะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ
180ครับ
180ลูกชายนี้ไอ้ลูกสาวผมชอบ ที่มันแบบมันแมนมากเลย
ก็มันน่ารัก
นาต้าลูกนะสวยนะลูกที่หนูจับนะสวยถามเลย
ไหนอันนี้เหรอ
เออ
เยอะไป
เยอะอะไรเยอะไป
ลาย
อ่ะหนูเป็นผู้หญิงนะเอาลองสะพาย ลองสะพายเดี๋ยวนาต้าบอกให้แต่มันใหญ่
เนี่ยมันเยอะ
เออมันเยอะไปว่ะลุงลังฮาลุงฮาลังเลย
เออหนูว่าอันนี้แหละ ไม่ซึงค่ะ
นาต้าว่าให้ลองสีเหลืองเนี่ยอันนี้ลูกเท่าไหร่เนี่ยสีเหลืองก็สวยนะลูก
400ครับ400
สีเหลืองแพงกว่านี้เหรอทำไมอ่ะเพราะอะไร
มันใบใหญ่ครับ
อ่ะลูกเอาใบน้อยอ่ะ
ไตใหญ่อะ
เออนี่ก็สวยนะลูกตัดกับสีนั้นสวยนะ
ไม่เหมือนพระใช่ไหม
ฮะ เออลงพี่ฟิง <laughs> ลองสีดำนี่เผื่อไปตัดกับชุดขาว
ไหนนะคะ
เลือกได้ลูก เลือกหน่อยเนาะ
ครับ
เอยอันนี้ก็น่ารัก
พอดีเออเอออันนี้ก็น่ารักดีไหมเออได้อยู่ลูกไปตัดกับสีขาวได้อยู่ เออนี่ดูดีดีลูกอันนี้ลูกทลายก็คือค่ะ
280
ลดเหลือ80
เยอะมาก
<laughs> ลดได้เท่าไหร่
205
205เป็นไงอ่ะหนุ่มไทยใหญ่เขาใจดีลูกหน้าตาดีเหมือนนาต้าแต่ว่าเขาใจดีกว่า <laughs> เพราะนาต้าจะให้หนูจ่ายเอง
อันไหนอ่ะ
อันนี้สวยลูกอันนี้สวย
สีดำอะนะ
อย่างนี้มีสีขาวไหม อันนี้จะสวยลูกสีดำนี่สวยนะเนี่ย
ลายเนี้ยเหรอ
จริงๆเออลายสวยลายแบบนี้มีอย่างอื่นสิไหม
เขาไม่มีแล้วครับหมด
น่าจะได้อยู่ลูกมันตัดบอกว่าเนี่ยนาต้าก็ไม่ใช่คนที่จะแต่งตัว
ดีไซเนอร์
เออน่าจะไปตัดกับชุดขาวได้อยู่ลูกเพื่อจะแบบดูดีรองเท้าดำกระเป๋าดำไงจะตัดชุดขาวไงแหละดีไหม เออดีเนอะ
เราก็เอาไว้เผื่อใส่ที่อื่นด้วยก็ได้มั้ง
คืออยากได้อันไหนอะแล้วแต่อะไม่พูดแล้ว เอาสองลูกเลย
ไม่อะ
เอาสองลูกเลย
ไม่อันเดียวพอ
ดูก่อนนะดู น้องเขารอนานแล้วน้องบอกเราจะไม่ขายแล้ว <laughs> อ่ะเลือกก่อนอ่ะให้ตามใจเธอเลย นาต้าชอบสีดำ
ดำก็ได้ค่ะ
เออนั่นแหละ ถ้าไม่พอใจเดี๋ยวมาซื้อสีขาวใหม่นาต้าซื้อให้จ้าสองลูกก็ได้นะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เออเอาได้ละเอาชุดไทยไหมชุดไทยไหม ชุดไทยเพิ่มไหมเนี่ยลูกเต็มเลย
มีแล้วเจ้า
นี่แล้วเจ้า อ่ะโอเคได้นะครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนลูกสาวก็จะเป็นสาวไทยใหญ่เต็มตัวไว้ดูชุดเต็มๆของน้องนะครับน้องจะไปออกงานกับผมนะครับมีนางเอกไปด้วยน้องโอไปประกบคู่ประกบข้างหมดแหละนาต้าไม่ให้หนูไปคนเดียวหรอก นะเดี๋ยวเจอน้องฟิงค์ใหม่นะครับน้องฟิงค์จะเป็นสาวสวยแล้วนะ
เจ้า
เอาจ่ายตังค์ก่อนลูก เดี๋ยวพามาเจอสาวสวยก่อนลูก น้องซื่อน้องซื่อ กับเจมอนเจมอนเขาหนีเจมอนเขาไปงานแต่งมาลูกเขาหนีหนู <laughs> เขาสวยมาเมื่อวานเขาไม่ชวนเราไง อยากจะดูหน้าคนไปงานแต่งหน่อย ยังสวยเหมือนเดิม
โอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ทำอะไรจ๊ะสาวสวย
ข้าวซอย
สาวซอยค่ะ
นั่งกินนี่ก็ได้เนี่ยไปซื้ออะไรมากินแล้วก็นั่งกินนี่เนี่ย
กินแล้วจ้าไม่เป็นไรจะมาซื้อส้มอ่ะ
อันนี้เข้าไปแน่ นั่นคืออะไรค่ะเมาเลยค่ะ
เหมาเลยทั้งหมดนี้20ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ได้สิ
โอ๊ย
เจมอนเขารวยเยอะนี่กิ๊กเขารวยไง
กิ๊กเขารวยใช่กิ๊กรวยมาก
<laughs> ไปน้องพิงมา สวัสดีป้าเขายัง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องน้องน้องน่าจะเป็นน้องมากกว่าซื้อเท่าไหร่
อันนี้เป็นป้าแล้วเนี่ย 26ค่ะ
เออยังหน้าเด็กอะนะเออ
26หรือ
ไม่
26โอ้ยเป็นโสดอยู่แล้วเนี่ย
26เอ้ยวันนั้นเห็นหนุ่มๆห่วงอยู่วันที่ไปงาน <laughs> ไอเชื่อหรอกหนูไอ้ซื้อกินเลยน้องพิงไม่หยิบเอาเอาไงอันไหนให้พี่หยิบอันไหน
ไม่ใช่เพื่อน อะไรค่ะเหมือนกันหมดเลยค่ะ 3 โลร้อย
อ่ะ มันอะไรหมดเลย 3 โล 100ลูกเอาไป3 โล
2 โล
ไม่โลเท่าไหร่อ่ะน้อง
โล35
เออเอา2 โลพอกินไม่หมด
อ้าว
พี่มดเอาไหมเลี้ยง
โอ้โห
พี่มดแอบกินประจำไหม พี่มดเขาแอบกินประจำพี่อยากคุยพี่มดพี่แอบไปจีบพี่มดก่อนได้ปะ แล้วคนนี้โสดไหมครับ
ถามแบบ ที่น้องกินนี่แบบโอ้
คนนี้โสดไหม
โสดมากเลยแน่
โสดมากนะ เมื่อคืนแอบไปเที่ยวกับกิ๊กมาดูท่าทางเนี่ยตาเตอปือมาเลย
ดูหน้ากับน้ำแดงก่อน โอ้ ยไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่แนงง่วงนอน
ไปไหนมาไปเต้นกับเจ้าสาวมาเปล่าหรือว่าไง
เอามาให้ ไปเต้นกับสาวมานี่ไง
เออขอบคุณครับ
น่ากินเนี่ย
อันนี้น้องฟิง ที่เราไปหาซื้อไม่มีเขาไปเอามาจากร้านไหนเนี่ยร้านอยู่ไหน
ก็ร้านเนี่ยตรงไอ้เทศบาลนั่นน่ะ
นั่นอยู่ตรงโค้ง
มันเป็น
เหรอ
เขาเขียนชื่อร้านว่าร้านซากุระ
เออ
ที่เป็นดอกซากุระเลยเนี่ย
นั่นไม่รู้ไงเนี่ยได้กินแล้ว
เนี่ยอร่อยเนี่ยเขากินกับเนี่ยไอ้ผักกาดดองพม่าเนี่ยอร่อยมาก
ของพม่าลูก เดี๋ยวหนูเอาไปกินที่ห้องนะ
อันนี้อร่อยจริง
ร้อนดีว่ะ ให้ดูโอ้ร้อนว่ะ
อุ้ยกำลังร้อนๆเลย
พาหลานสาวไป
นี่ไงไอ้ซื้อก็กินเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่ไปกินต่างหากพาหลานสาวไปซื้อรองเท้ากับย่าม
อ๋อ
อัญเชิญเป็นพี่เลี้ยงนางเอกด้วย พรุ่งนี้8 โมงเจอกันจะไปรับ ได้ไหมกิ๊กให้ไปไหม
กิ๊กให้ไปกิ๊กบอกให้ไปไปได้เลยอ่ะ
โอเคตามนั้นเลย ซื้อมีรับรองความในอ่ะ ซื้อรับรองความในนะมีความผิดใช่ไหม
ไม่มี
ที่เหลือให้ทิปสาวสาวโสด จริงๆ
ให้สาวโสด
สาวโสดให้ทิปได้อยู่เอากินเถอะซื้อพี่ไม่กลัวแล้ว
ค่ะ
โอเคเจอกันน้องม่อนขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พายุฤดูร้อนเว้ยทุกคน ร่มอยู่กลางถนนเลย พายุฤดูร้อน
ไม่น่าจะใช่นะ
นาต้าต้องไปดูแล้วมั้งลูกมันเกะกะขวางทางจราจร อู้มายังไงวะเนี่ย ป๊อดเกิดอุบัติเหตุเราเป็นคนดีลูก เชื่อนะหนูรู้ว่านะเป็นคนดีใช่ไหมลูก
จ้ะ
จอด เราต้องทำงานเอาหน้าโอเคเดี๋ยวไปเอาร่มขึ้นก่อนนะครับเนี่ยรถไปรถมาก็เต็มเลยต้องเบรกกันเนี่ย แล้วก็พอเก็บเสร็จแล้วก็เอารถไปบ้านเราเลยนะ เขาจะด่าดูไว้นะตอนเย็นจะมาด่าผมลักรถไม่ได้นะผมจะเอาไว้ที่เดิมให้ เดี๋ยวจะปิวไปโดนแล้วคนอื่นเกิดความเสียหายแก่ คนที่ใช้ถนนหนทางนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเจอกัน
นี่ คนดี
น้องฟิงปากกำลังแห่สั่งลองเห็นปะ
ค่ะ
เนี่ยเต็มเลย เยอะมากให้รถไปก่อนรถพยาบาลไปก่อน หยุด ไปเลยครับสวัสดีครับไปเลยใส่เสื้อแดงทัวร์ไปกู้ภัยด้วยไงอ่ะ รู้กับใครเมื่อกี้ใคร
พี่ยุทธ
เออนั่นแหละ เสื้อแดงทัวร์นี่ไปอยู่กู้ภัยแล้วไงธรรมดาไหนอ่ะ เอาเราพิงไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวออกมาแต่งตัวสวยๆใส่ชุดไทยใหญ่แล้วก็แบบว่าจัดเต็มเลยนะมีพี่เลี้ยงมาแล้วทุกคนเมื่อกี้น้องม่อนมาแล้ว
ความสุขคือการเดินทาง